อ่าคุณครับคือตอนที่ได้รับแจ้งเนี่ยเข้ามาเจอแล้วสภาพที่มาเจอที่เกิดเหตุเป็นไงบ้างครับ
ครับก็เจอผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสสองรายนะครับเบื้องต้นก็คือหมดสติแล้วเราก็จับสัญญาณชีพไม่ได้นะครับเราก็เลยทำการร้องขอรถพยาบาลขั้นสูงนะครับจากโรงพยาบาลนพรัตน์กับโรงพยาบาลหนองจอกที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุที่สุดเข้ามาช่วยในเรื่องของการฟื้นคืนชีพต่อเนื่องครับ
ครับแล้วคือบาดแผลร่องรอยเนี่ยที่ที่ศพทั้งสองศพนี่เป็นยังไงครับโดนอาวุธอะไร
โดนเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าโดนอาวุธปืนที่บริเวณศีรษะทั้งสองทั้งสองศพแล้วก็บริเวณลำตัว ทั้งทั้งสองศพเหมือนกันครับ
ครับแล้วพอจะทราบไหมว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเรื่องอะไร
ในเบื้องต้นเท่าที่สอบถามชาวบ้านใกล้เคียงก็คือทางผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นพี่น้องกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องของมรดก ที่แบ่งกันยังไม่ลงตัวครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ทางมุสลิมเขาพิธีออกบวชของเขาก็มารวมญาติกันแล้วก็มาพูดคุยกันอาจจะไม่ลงรอยครับ
ตอนเรามาถึงเนี่ยผู้ก่อเหตุยังอยู่ไหม
ผู้ก่อเหตุไม่อยู่แล้วครับ
คือประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกานะก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุ ยิงกันที่บริเวณในซอยนี้นะครับก็มาตรวจสอบปรากฏว่า ก็มาพบ ผู้บาดเจ็บสองรายนะครับจากการสอบถามก็ ในรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวให้ท่านทางทางผู้กำกับได้อธิบายให้ฟังนะครับ
อ่า เป็นเป็นกรณีระหว่างอ่าเรื่องระหว่างอ่าพี่น้องนะครับในตระกูลนะครับมีกันสี่พี่น้องนะครับแต่ว่ากรณีนี้เป็นเหตุระหว่างอ่าพี่ชายคนโตคือคนที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุนะครับส่วนอ่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นอ่าคนที่สามแล้วก็คนที่สี่ นะครับผมแทนว่าเป็นเป็นลำดับดีกว่านะครับ นะครับก็มีปากเสียงกันมาตั้งแต่ด้านนอกซอยแล้วนะครับก็เลย มีปากเสียงกันมาด้านนอก จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนโตเนี่ยคนที่หนึ่งเนี่ยก็เลยกลับมาที่บ้านนะครับเพื่อที่มาอาวุธปืนแล้วก็คนที่สามที่สี่เนี่ยรออยู่ด้านหน้า ก็ตามมาอยู่ด้านนอกด้านถนนนะครับจังหวะนั้นอพอ คนผู้ก่อเหตุเนี่ยได้อาวุธปืนก็เลยออกมาด้านที่ผู้ คนที่สามที่สี่รออยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงไปที่คนที่สี่ก่อนนะครับลำดับแรกนะครับก็ฟุบลงไปเสียชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยคนที่สามเนี่ยก็เลยตามเข้ามาเพื่อที่พยายามจะแย่งปืนจากผู้ก่อเหตุแต่ทีนี้ก็เลยโดนยิงซ้ำเข้าไปอีก นะครับและท้ายสุดแล้วเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยก็ได้ใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งเขาใช้ทำงานอยู่เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อเวฟนะครับสีดำแดงเนี่ยนะครับหลบหนี นะครับหลบหนีไป นะครับ ครับเบื้อง
ส่วนสาเหตุเกิดจากอะไรอะคะปมปัญหาที่ทำให้ต้องยิงกัน
เบื้องต้นปัญหาที่เกิดเหตุก็น่าจะมีมีสะสมมาตั้งแต่เรื่องอ่าเป็นหลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตเนี่ยก็น่าจะเป็นปมมรดก ที่ที่แต่มันก็นานมาแล้วตั้งแต่ปี ห้าสี่แล้วก็ปีห้าหกตั้งแต่ที่แม่เสียชีวิตไปนะครับก็ยังก็ยัง สะสมมาเรื่อยๆจนมาถึงเรื่องเรื่องรถเรื่องรถคันคันที่อยู่ที่บ้านเนี่ยครับเนื่องจากว่าพ่อหลังจากเสียชีวิตเนี่ยได้มอบให้กับน้องชายคนที่สี่ซึ่งเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าน้องชายคนที่สี่เนี่ยไม่สามารถที่จะแบบดูแลรักษาได้ก็เลยเอามาให้พี่ชายคนโตเนี่ยเป็นผู้ดูแลนะครับแต่ทีนี้ว่า โดยสัญญาว่าจะให้เงินนะครับกับน้องชายคนที่สี่แต่ทีนี้ณวันนี้เนี่ยได้มีการทวงถามเรื่องเงินจากพี่ชายคนโตก็ได้รับการบ่ายเบี่ยงมาตลอดนะครับก็เกิดความไม่พอใจขึ้นนะครับก็เลยมีปากเสียงกันณวันนี้นะครับ นะครับเบื้องต้น
เป็นเงินเท่าไหร่อะคะ
อืมคร่าวๆประมาณเจ็ดหมื่นนะฮะ นะครับคร่าวๆนะฮะอันนี้ที่ที่ที่ ฟังจากคำให้การของน้องน้องชายคนที่สองนะฮะ เบื้องต้นยังยังไม่มีนะครับนะครับนะครับ
มีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพตงยาเสพติดอะไรด้วย
อ่าตรงนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบดูอีกทีนะครับยังยังไม่ขอยืนยันนะครับ
แล้วตอนนี้เขาหลบหนีไปเนี่ยถือว่าอันตรายไหมครับเพราะว่ามีอาวุธไปด้วย
นะครับ ก็ อาวุธปืนตอนนี้น่าน่าจะเอ่อทางเราก็ได้ได้ได้แจ้งทางศูนย์วิทยุไปด้วยนะครับให้ให้ให้สน.ข้างเคียงนะครับใช้ความระมัดระวังนะครับในการตรวจสอบนะครับ
ก็คือจะต้องสกัดจับ
สกัดจับครับครับ
เป็นเป็นรถจักรยานยนต์
จักรยานยนต์อ่ายี่ห้อเวฟครับร้อยสิบนะครับ